หนึ่งธรรมดาหรือเปล่า มันเร็วเนาะ ดูเร็วๆครับคันนี้ลง โอ้ยฟังเสียงช็อปเบรก โอ้ยตรงนี้ก็เสียวเนาะรถสวยวิวสวยครับ <laughs> วิวนี่สวยสุดครับตรงนี้ อ่ะสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ พาท่านผู้ชมมาชมรถแรงครับรถแรงดันเขาเนาะ FYH ครับ มาเจอพอดีครับตอนเย็นๆเนาะ วัยรุ่นหินคุกครับเจออีกแล้วครับคันนี้ โอ้เสียงนี้ลั่นมากครับ <laughs> เสียทีขึ้นมาไม่ทันตอนโค้งโหดๆเนาะตอนที่เนินโหดๆเนาะ เดี๋ยวมาดูตอนลง ภูเก้าง้อมครับ FYH ครับ12ล้อหน้าเนาะ ลูกสองคันรวมครับ วัยรุ่นหินคุกเนาะ <laughs> โอ้ ยรถหล่อครับเจอประจำเนาะตัวนี้ แม่เอาเรื่องเลย อุ้ยหินคุก อุ้ย อุ้ยท้ายนี่ไม่ปิด ด้านหนึ่งเนาะ น่าจะชนอะไรครับ อืบ โอ้หินเยอะใช้ได้ครับ ตัวนี้นะแม่น่าจะใส่เยอะกว่าลูกเนาะ ก่อนจะถึงภูเก้าง้อมครับ ก่อนจะลง เส้นเก้าง้อมเนาะ วัยรุ่นหินคุกครับ จัดหนักจัดเต็มเนาะเดี๋ยวไปรอชมขาลงครับ สุดจัดอยู่แล้วครับตัวนี้ เอามาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาดูของใหญ่ๆลงเขาบ้างครับ ตัวแรงของเราเนาะเจ้าทินครับเจ้าทิน <laughs> FYH ครับ ตัวนี้ 360 เนาะ โอ้ยชอบเบรกน้อง โค้งแรกครับโค้งแรก มาแล้ว รถสวยวิวสวยครับที่นี่ <laughs> เอ้ยเสียงชอบเบรกพี่น้องลั่นเลยครับ แม่ ดูขาลงบ้างครับดูขาลงบ้าง <laughs> เอ้ยดูชอบเบรกครับ เจ้าถิ่นเนาะ อุ้ยผมเสียวแทน <laughs> วัยรุ่นหินคุกครับ รถสวยวิวสวยที่ ภูเก้าง้อมครับ เอา ดูโค้งตรงนี้ครับมุมสวยๆโอ้ย เร็วลูกพี่เร็วโอ้เจ้าถิ่นครับโอ้ย หนึ่งธรรมดาหรือเปล่า มันเร็วเนาะ หนึ่งธรรมดาหรือเปล่า มันเร็วเนาะ ดูเร็วๆครับคันนี้ลง โอ้ยฟังเสียงท็อปเบรก โอ้ยตรงนี้ครับเสียวเนาะรถสวยวิวสวยครับ <laughs> วิวนี่สวยสุดครับตรงนี้ ดูเร็วๆครับคันนี้ลง โอ้ยฟังเสียงท็อปเบรก โอ้ยตรงนี้ครับเสียวเนาะรถสวยวิวสวยครับ <laughs> วิวนี่สวยสุดครับตรงนี้ โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง ต้อง ตีวงออกขวาไปเลยเนาะ เพื่อจะม้วนเข้าซ้ายครับนี่ครับตรงนี้ครับโอ้ยลง โอ้ยบิดเข้าซ้ายสุดครับ โอ้ยเสียวตรงนี้เนาะ วิวนี่สวยใช้ได้เลยครับตรงนี้เนาะมาอีกแล้วครับ ภูเก้าง้อมนาแห้วจังหวัดเลยครับ กำลังทำถนนใหม่เนาะ มาเจอพี่ใหญ่พอดี ถือว่าโชคดีมากครับ <laughs> ถนนนี่ด้านล่างนี่กำลังทำใหม่เลยครับ ลงฝีมือมากครับเจ้าถิ่นเนาะ <laughs> เพราะว่าเจอสองรอบนี้เนาะมาเจอสองรอบนี้ครับ วิวนี่สวยมากครับ มอไซค์นี่คันเล็กๆเลยครับ <laughs> จุดที่ผมยืนอยู่นี่สูงครับสูงใช้ได้เลยเนาะดูรถไถก็คันเล็กๆเนาะ ยังไม่โผล่ออกจากโค้งเลยครับ ขนาดว่าลงไปนานแล้วเนาะ นาทีได้แล้วครับ ยังไม่เห็นโผล่เลยครับ โค้งโหดๆครับตรงนี้ ตรงนู้นนี่จะเป็นอำเภอนาแห้วครับ นู่นเนาะไปตามร่องเขาเป็นอำเภอนาแห้วแล้วก็สุดเป็น ประเทศเพื่อนบ้านครับ ถ้าตอนเช้านี่อากาศ ดีมากครับ มันจะมีหมอกเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังมีหมอกเลยครับตอนนี้เนาะขนาด ช่วงเย็นๆนู่นลงไปแล้วครับพี่ใหญ่ กำลังทำถนนใหม่เนาะ ขยายทางใหม่ครับ เอาพี่ใหญ่ลงครับโอ้ย ดีครับ ถ้าขยายทางแล้วก็น่าจะวิ่งง่ายสบายหน่อยเนาะ ทางมันแคบครับ ทางเดิมนี่แคบมากครับ โอ้ย พี่ใหญ่ลงจะถึงพื้นแล้วครับ เอา โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ว่าดีว่าสวย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ